สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
มีเงาที่วิ่งผ่านไปราวกับสุนัขจิ้งจอกแล่นผ่านสันเขาอัศนีไป เขาไม่ได้บินแต่กลับวิ่งไปบนภูเขาอย่างเงียบๆและซ่อนตัวหลังก้อนหินยักษ์ด้วยความเร็วที่ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นนอกจากจะมีคนตั้งใจมอง มีเสียงระเบิดดังมาจากด้านหน้าซึ่งทำให้ดวงตาที่ใหญ่ราวกับบัวของพี่เหิงเบิกกว้างขึ้นอย่างตื่นตา เขาไม่ได้มีการป้องกันที่ทรงพลังเหมือนหัวหน้าหลิงและไม่มีภูมิคุ้มกันเปลวเพลิงแบบเจียงอี้ด้วย ดังนั้นเขาจึงต้องคอยหลีกเลี่ยงเปลวเพลิงอัศนีขณะที่ค่อยๆมุ่งหน้าไปเรื่อยๆนอกจากนี้เขายังไม่กล้าบินในที่แจ้งและแอบย่องมาแทน ดังนั้นเขาจึงมาถึงที่นี่หลังจากที่เจียงอี้และหัวหน้าหลิงได้แลกหมัดกันหลายครั้งแล้ว ตายตายซะไอ้หมาป่าเดียวดายไอ้หมาสารเลวข้าจะต้องบดเจ้าเป็นเนื้อสับให้จงได้ พี่เหิงวิ่งไปข้างหน้าราวกับสุนัขจิ้งจอก อุณหภูมิด้านหน้าอาจร้อนขึ้นมาก แต่เขาไม่ได้สนใจมันเลยและในตอนนี้หัวหน้าหลิงกำลังคอยปราบเจียงอี้ไว้อยู่ มันจึงเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดที่เขาจะลอบโจมตี และเจียงอี้จะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย พี่เหิงตาบอดไปเพราะความเกลียดชังแล้ว มันไม่สำคัญว่าเจียงอี้จะทำให้เขาอับอายหรือเปล่า แต่ผู้ใต้บัญชาของเขามากกว่า 12 คนแปรพักไปหาเจียงอี้ ซึ่งเขาไม่สามารถอดกลั้นกับเรื่องนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงขอให้หัวหน้าหลิงช่วยกู้ชื่อเสียงของเขากลับมา ตอนนี้หัวหน้าหลิงกำลังสู้อยู่ และเขาคงไม่มีทางพลาดโอกาสที่ดีเช่นนี้ไป พี่เหิงจึงเลียบไปตามสันเขาอัศนีอย่างไร้ยางอายเพื่อจะได้สังหารเจียงอี้ พร้อมกับชำระแค้นและความอัปยศอดสูที่เจียงอี้มอบให้เขา เสียงระเบิดค่อยๆใกล้เข้ามาและหัวใจของพี่เหิงก็เต้นถี่ขึ้น เขาไม่กล้าแผ่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ออกมาและเพียงแค่มองรอบๆด้วยตาเปล่าขณะที่ค่อยๆวิ่งไปตามเสียง ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นว่าการระเบิดหยุดลงแล้ว ดวงตาของเขาเปล่งประกายไปด้วยความปิติยินดีขณะที่เขาคิดว่าเจียงอี้คงถูกหัวหน้าหลิงสังหารแล้วใช่ไหมนะ ก่อนที่พี่เหิงจะยิ้มได้จนสุดร่างร่างหนึ่งก็ค่อยๆบินมาซึ่งตามมาด้วยท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยมังกรเพลิงและร่างอีกร่างก็ส่องแสงระยิบระยับอยู่กลางอากาศตลอดเวลามันเป็นไปได้ยังไงกัน เขาค่อยๆเพ่งมองตรงนั้นและเห็นว่าคนที่กำลังหนีอยู่ทางด้านหน้านั่นเป็นหัวหน้าหลิงจริงๆหรือ แล้วคนที่ย้ายร่างฉับพลันอยู่ข้างหลังคือเจียงอี้จริงๆดูจากท่าทีของหัวหน้าหลิงแล้วดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกสลดใจอย่างผิดปกติ ทั้งผมและเสื้อผ้าของเขาก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่อนี่มันไม่ถูกต้องพี่เหิงตื่นตกใจเมื่อทั้งสองคนกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วและอุณหภูมิรอบๆก็เพิ่มขึ้นมาก มังกรเพลิงที่เจียงอี้ปลดปล่อยออกมานั้นส่องแสงสีฟ้าและมันคือกลุ่มก้อนของเปลวเพลิงอัศนีจริงๆหนีพี่เหิงตกใจมากตอนนี้เขาไม่ได้คิดเรื่องอื่นใดเลยและเพียงแค่อยากจะหนีไปให้ไกลที่สุดในตอนนี้ เขาอยากจะหนีกลับไปยังเมืองอัศนีฟ้ากระจ่างและออกจากเกาะอัศนีฟ้ากระจ่างแล้วเขาไม่อยากจะพบเจอเจียงอี้อีกต่อไปตราบใดที่เขาหนีไปได้เขาจะยังลืมเรื่องการล้างแค้นไปได้ด้วยซ้ำแต่น่าเสียดายที่ความเร็วในการตอบสนองของพี่เหิงช้าเกินไปเขาพยายามแอบหนีไปอย่างเงียบๆและทำให้ความเร็วของเขาช้าลงเล็กน้อยยิ่งไปกว่านั้นเมื่อคลื่นความร้อนแผ่ออกมา เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องถ่ายโอนแก่นแท้พลังจำนวนมหาศาลเข้าไปในโล่ศักดิ์สิทธิ์ แต่คลื่นความร้อนก็ยังคงแทรกซึมผ่านโล่ศักดิ์สิทธิ์เข้าไปและทำให้ร่างกายของเขารู้สึกร้อนฉ่าและทำให้แขนขาของเขาไร้กำลังจึงทำให้ความเร็วของเขาช้าลงไปอีก ในตอนนั้นเองเขาก็นึกขึ้นได้และต้องการทะยานขึ้นไปบนฟ้าซึ่งมันทำให้เจียงอี้เห็นเขาแต่ไกลจากนั้นร่างของเจียงอี้ก็หายลับไปในทันทีและปรากฏขึ้นข้างๆพี่เหิง1 กิโลเมตร จากนั้นเจียงอี้ก็ตวัดดาบมังกรเพลิงและส่งมังกรเพลิงออกมาพร้อมกับเปลวเพลิงอัศนีทันทีเมื่อสัมผัสได้ว่าห้วงอากาศกระเพื่อมจากด้านหลังพี่เหิงก็หันกลับไปและบังเอิญเห็นร่างของเจียงอี้ปรากฏขึ้นมา เขาร้องออกมาอย่างสิ้นหวังทันทีไม่นะเจ้าฆ่าข้าไม่ได้นะอย่าฆ่าข้าเลยหัวหน้าเจียงตราบใดที่เจ้าไม่ฆ่าข้าข้ายินดีที่จะทำทุกสิ่งเพื่อเจ้าเจียงอี้จ้องไปที่พี่เหิงและพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่แยแส ข้าไม่อยากได้มันข้าว่ามันน่าสะอิดสะเอียนนักถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นสุนัขเฝ้าบ้านให้ข้าตายซะขณะที่มังกรเพลิงส่งเสียงออกมา โล่ศักดิ์สิทธิ์ของพี่เหิงก็แตกสลายไปในทันทีและร่างของเขาก็ถูกแผดเผาไปด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า พี่เหิงกลายเป็นชายผู้อยู่ในกองเพลิงไปในขณะที่เขาแด่ดิ้นอยู่กลางอากาศและกรีดร้องออกมาเรื่อยๆอย่างน่าสังเวชและมันแหลมคมจนสะท้อนไปทั่วถิ่นรกร้างนั้นน้องเหิง หัวหน้าหลิงที่บินอยู่อีกมุมหนึ่งก็บินเป๋ทันทีและตระหนักได้ว่าเจียงอี้ไม่ได้ไล่ตามเขามาและเขายังได้ยินเสียงกรีดร้องที่น่าสังเวชใบหน้าของเขาพลันเปลี่ยนไปทันทีขณะที่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ หากพี่เหิงกรีดร้องดังเช่นนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเขาถูกเผาทั้งเป็นระยะทางจากที่นี่กับเมืองอัศนีฟ้ากระจ่างห่างกันราวๆ50 กิโลเมตร แต่สำหรับคนที่มีความแข็งแกร่งเท่าพี่เหิงที่กรีดร้องออกมาด้วยเสียงทั้งหมดของเขาก่อนจะตายแม้แต่ผู้คนที่อยู่ในเมืองก็ยังได้ยินเสียงนี้อย่างชัดเจนคนปกติจะไม่ได้ยินว่ามันเป็นเสียงของใคร แต่กับหัวหน้าหลี่หัวหน้าอิงและผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนนั้นรับรู้ได้และพวกเขาต่างมองหน้ากันและเริ่มเปลี่ยนสีหน้าไปพี่เหิงตายแล้ว หัวหน้าหลิงและเจียงอี้ยังคงสู้กันอยู่แต่พี่เหิงที่แอบตามไปที่นั่นกลับถูกฆ่าตายจริงๆเจียงอี้ยังสังหารพี่เหิงได้ภายใต้แรงกดดันอันมหาศาลของหัวหน้าหลิง ก่อนหน้านี้ไม่มีใครคาดหวังกับเจียงอี้เอาไว้สูงนักแน่นอนว่าไม่มีใครสงสัยเลยว่าหัวหน้าหลิงอาจแพ้ได้แต่ตอนนี้พวกเขาเปลี่ยนความคิดและประทับใจในเจียงอี้มากขึ้นแล้วหัวหน้าเจียงแข็งแกร่งเกินไป ดวงตาของหนิวเติงและคนอื่นๆลุกโชนเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงพี่เหิงกำลังกรีดร้องอยู่พวกเขาทั้งหมดก็ภาวนาอยู่เงียบๆให้เจียงอี้รอดมาให้ได้และหากเจียงอี้รอดพ้นมาได้ สถานะของพวกเขาในเมืองจะสูงขึ้นมากในภายภาคหน้าโดยเฉพาะตอนที่เจียงอี้พูดขึ้นมาว่าในฐานะหัวหน้าหากข้ายังไม่แม้แต่จะปกป้องลูกน้องได้แล้วข้าจะเป็นหัวหน้าไปเพื่ออะไร ลูกน้องข้าจะติดตามข้าไปเพื่ออะไรคำพูดนี้มันทำให้ใจของทุกคนมุ่งมั่นที่จะรับใช้เจียงอี้มากยิ่งขึ้นเปลวเพลิงของการต่อสู้ที่สันเขาอัศนียังคงลุกโชนหลังจากที่เจียงอี้สังหารพี่เหิงไปแล้ว เขาก็ยังคงมุ่งไปหาหัวหน้าหลิงอย่างบ้าคลั่งโดยไม่แม้แต่จะฉกแหวนของพี่เหิงก่อนเลยเจียงอี้หนักแน่นมากว่าเขาจะต้องไม่หยุดหรือหนีและต้องโจมตีต่อไปซึ่งมันคือการป้องกันที่ดีที่สุดของเขาแล้ว เปลวเพลิงอัศนีในไข่มุกวิญญาณเพลิงเหลืออยู่มากเท่าไหร่ เจียงอี้ไม่ได้สนใจและตัดสินใจที่จะสู้จนวินาทีสุดท้ายเท่านั้น เดิมทีหัวหน้าหลิงอยากจะเห็นว่าพี่เหิงตายและหรือไม่ แต่เมื่อเขาหยุดอยู่กลางอากาศ เจียงอี้ก็ไล่ตามมาอีกครั้งและทำให้ร่นระยะห่างของพวกเขาด้วยการย้ายร่างฉับพลันอย่างบ้าคลั่ง หัวหน้าหลิงสบถออกมาไม่กี่คำก่อนที่จะล่าถอยต่อไป 15 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมงเจียงอี้ยังคงโจมตีต่อไปเรื่อยๆและดูเหมือนว่าเปลวเพลิงอัศนีของเขาจะไร้ขีดจำกัดเขาไม่ได้หยุดเลยแม้แต่ครู่เดียวและย้ายร่างฉับพลันไปเหมือนผีในขณะที่จะคอยย้ายไปด้านบนด้านล่างทางซ้ายทางขวา หรือข้างหลังหัวหน้าหลิงซึ่งทำให้หัวหน้าหลิงทำอะไรไม่ได้ด้านหัวหน้าหลิงเองก็ไม่สามารถแม้แต่จะโจมตีได้ด้วยซ้ำเนื่องจากแก่นแท้พลังของเขากำลังถูกใช้ไปอย่างรวดเร็วและต้องลดความเร็วลงด้วยซ้ำไม่เช่นนั้นหากโล่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาแตกสลายไปเขาก็คงจบเหเหมือนกันเปลวเพลิงอัศนีของเด็กนี่ไร้ขีดจำกัดหรือว่าบางทีนี่อาจจะไม่ใช่เปลวเพลิงอัศนีแต่ที่จริงแล้วมันคือรูปแบบเต๋าอัคคีธาตุ เขาเข้าถึงรูปแบบเต๋าอัคคีธาตุระดับสูงแต่แก่นแท้พลังยังไม่ถึงระดับนั้นหรือเมื่อหัวหน้าหลิงนึกถึงความเป็นไปได้เขาก็ขนลุกไปทั่วร่างหากเปลวเพลิงอัศนีของเจียงไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆเขาจะทนได้เพียงแค่ 2-4 ชั่วโมงเท่านั้น และหากโล่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาแตกสลายไปก่อน เขาจะอยู่ในช่วงที่เลวร้ายอย่างแท้จริง เจียงอี้ยังคงโจมตีต่อโดยไม่พูดอะไร หลังจากผ่านไป 15 นาที สีหน้าของหัวหน้าหลิงก็แน่วแน่ขึ้นขณะที่ตะโกนว่า หัวหน้าเจียงพอกันเถอะ น้องเหิงเองก็ตายไปแล้วและมันไม่คุ้มค่าที่ข้าจะยืนหยัดเพื่อเขาอีกต่อไปเราจบการต่อสู้ในครานี้โดยเสมอกันและในภายหน้าเราก็จะไม่ยุ่งเรื่องของกันและกันดีไหมหัวหน้าหลิงต้องการสงบศึก เจียงอี้หยุดไปชั่วขณะและเพิ่มการโจมตีให้รุนแรงยิ่งขึ้นไปอีกดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยแสงของกระแสไฟฟ้าขณะที่ร่างของเขาเต็มไปด้วยกลิ่นอายที่น่าสะพรึงเขาตะโกนกลับไปอย่างเย็นชาว่าหัวหน้าหลิง ตั้งแต่ที่เราสู้กันเราก็ต้องหาถึงผลลัพธ์นั้นหากไม่พูดถึงเรื่องความตายของท่านกับข้าอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ไปใช่ไหม การโจมตีและการป้องกันของหัวหน้าหลิงนั้นร้ายกาจมากแต่ข้าหัวหน้าเจียงผู้นี้ก็ยังไม่มั่นใจในเรื่องนั้นนัก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ